รักษาสิวที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าพรเกษมคลินิกค่ะ ก็คือครั้งหน้าเนี่ยเราทายาละลายหัวสิวมาเนี่ยเราไม่ต้องเลเซอร์กดสิวอุดตันอีก เพื่อใช้สิวแทบจะหายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ถุงแป้ง .อะไร39 วันนี้นะคะอยู่กับช่วงรีวิว beauty กับถุงแป้งค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนถุงแป้งก็จะมาพูดถึงการรีวิว beauty กับถุงแป้งค่ะ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการดูแลรักษาสิวและผิวหน้านะคะ ในการที่เราต้องใช้ผิวหน้าบ่อยหรือว่าแต่งหน้าบ่อยขนาดนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถุงแป้งก็ได้มีการแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่ช่วยในการรักษาสิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยถุงแป้งนะคะจะมาพูดถึงในเรื่องของการรักษาสิวที่รักษาสิวกับคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ซึ่งถุงแป้งเนี่ยได้ตัดสินใจไปรักษาสิวที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าพรเกษมคลินิกค่ะ สาขาเซ็นทรัลบางนานะคะ แต่ใดๆก็คือพรเกษมคลินิกไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ อันนี้จะมาพูดถึงในการที่เราไปรักษาสิวจริงๆ แล้วก็จ่ายเงินเองจริงๆนะคะ ว่ามันเห็นผลยังไงบ้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมานะคะ ถุงแป้งเนี่ยได้รักษาสิวกับพรเกษมคลินิกเนี่ยมาแล้วทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ใน 5 ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะ สูงอยู่นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การรักษาสิวกับพรเกษมคลินิกเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยแตกต่างกันออกไปยังไงบ้างนะคะ ถุงแป้งก็จะมาพูดในคลิปนี้นะคะ ทุกคนในการรักษาสิวครั้งที่ 1 ของถุงแป้งนะคะ ถุงแป้งเนี่ยไปรักษาในวันที่ 2 กันยายนนะคะ ซึ่งครั้งนั้นเข้าไปโดยที่แบบว่าเราตั้งใจจะไปรักษาจริงๆ แล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็เขาก็ทำการตรวจเชื้อสิวว่าสิวเราเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็เป็นสิวอะไรส่วนใหญ่ ผลปรากฏว่าถุงแป้งนะคะออกมาเป็นสิวอุดตัน ซึ่งสิวอุดตันเนี่ยเกิดจากการที่ทาเครื่องสำอางเยอะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยใช้เครื่องสำอางที่มี oil ผสม คุณหมอนะคะก็เลยให้ถุงแป้งงด พวกเครื่องสำอางหรือว่า cleansing oil ที่มีส่วนผสมของ oil ไปก่อนนะคะ แล้วก็มีงดในเรื่องของแป้งผสมรองพื้นหรือว่ารองพื้นถ้างดได้นะคะ แต่ด้วยความที่หน้าที่การงานของเราอ่ะมันไม่สามารถที่จะงดอะไรพวกนี้ได้นะคะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้อยู่ พอคุณหมอนะคะเริ่มทำการรักษาเนี่ยคุณหมอก็ให้ถุงแป้งเนี่ยเลเซอร์สิวอุดตันก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเปิดหัวสิว เพื่อให้กดสิวได้ง่ายขึ้น ซึ่งไปครั้งแรกเนี่ยเขาจะไม่กดสิวให้เลยนะคะ ต้องมีการเลเซอร์สิวอุดตัน หลังจากนั้นก็ได้กดสิวนะคะ ซึ่งกดสิวเสร็จปุ๊บก็มีการเลเซอร์รอยสิวต่อนะคะ แล้วก็รับยาทา รับยากินมาทานนะคะ ซึ่งยากินเนี่ยถุงแป้งได้มา 2 ตัวนะคะ ก็คือยาฆ่าเชื้อสิวแล้วก็รักษาสิวอีก 1 ตัวนะคะ ส่วนพวกสกินแคร์เนี่ยถุงแป้งได้มาทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ในครั้งแรก ซึ่งในสกินแคร์ 5 ตัวเนี่ยจะมี ตัวที่ทำให้ละลายหัวสิวด้วยก็คือครั้งหน้าเนี่ยเราทายาละลายหัวสิวมาเนี่ยเราไม่ต้องเลเซอร์เปิดสิวอุดตันอีกเพื่อใช้ในการกดสิวครั้งต่อไปค่ะซึ่งค่าใช้จ่ายครั้งแรกนะคะอยู่ที่ทั้งหมด 3,945 บาทค่ะ และต่อไปนะคะครั้งที่2นะคะถุงแป้งก็ได้ไปหาหมอครั้งที่2เนี่ยในวันที่9 กันยายนค่ะคุณหมอน่าจะนัดประมาณ2สัปดาห์แล้วก็มาดูทีนะคะซึ่งครั้งที่2เนี่ยก็มีการเข้าพบคุณหมอแล้วก็มีการกดสิวนะคะหลังจากนี้เนี่ยเราจะไม่เลเซอร์สิวอุดตันแล้วเพราะว่าเราทายาละลายหัวสิวมาเรียบร้อยแล้วตามด้วยว่าเลเซอร์รอยสิวนะคะแต่ว่าใดๆก็คือเลเซอร์รอยสิวเนี่ยแต่ละครั้งที่เราไปหาหมอเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเลเซอร์หรือไม่เลเซอร์นะคะถุงแป้งก็เลยเลือกเป็นเลเซอร์รอยสิวเพื่อที่รอยเนี่ยจะได้หายเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งครั้งที่2เนี่ยถุงแป้งก็ได้สกินแคร์มาเพิ่ม2ตัวนะคะแล้วก็ยากินมาเพิ่มอีก2ตัวก็เป็นยาชุดเดิมแต่แค่เราต้องกินต่อเนื่องนะคะส่วนค่าใช้จ่ายในครั้งที่2เนี่ยถุงแป้งใช้จ่ายไปทั้งหมด 3,424 บาทนะคะรวมค่าเลเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะในการเข้าพบคุณหมอครั้งที่3ค่ะคุณหมอนัดในวันที่23กันยายนนะคะก็ไปพบคุณหมอเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือคุณหมอเขาก็จะวินิจฉัยดูว่าเราอะไปทำอะไรมาบ้างสิวหายหรือยังผิวหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนครั้งที่3เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมค่ะก็คือกดสิวแล้วก็ตามด้วยเลเซอร์รอยนะคะซึ่งจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเลเซอร์รอยเนี่ย เลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะถุงแป้งก็เลยเลือกทำเลเซอร์รอยไปด้วยส่วนครั้งที่3ถุงแป้งยังไม่ซื้อสกินแคร์เพิ่มนะคะเพราะว่ายังเหลืออยู่แล้วก็ตัวยาเนี่ยคุณหมอก็ให้ยาเดิมมากินนะคะเพื่อที่จะเป็นความต่อเนื่องต่อไปนะคะซึ่งครั้งที่3ถุงแป้งก็มีค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดประมาณ 3,408 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรอบที่4ที่การเข้าพบคุณหมอนะคะซึ่งคุณหมอเนี่ยนัดเป็นวันที่30กันยายนนะคะแต่เหมือนกับว่าวันนั้นเนี่ยถุงแป้งแค่เข้าพบคุณหมอเฉยๆแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะคะจริงๆเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำวันนั้นเนี่ยเลือกที่จะไม่กดสิวเลยก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะก็คือเข้าพบคุณหมอเฉยๆคุณหมอก็วินิจฉัยแล้วก็ให้ยามากินคุณหมอให้ยาตัวใหม่มานะคะเป็นวิตามินค่ะแล้วก็ยาอีก1ตัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อรักษาเชื้อสิวนะคะค่าใช้จ่ายครั้งนี้ที่ไม่มีการเลเซอร์เลยนะคะจบที่751 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้เป็นครั้งที่4ค่ะ ในครั้งที่5นะคะทุกคนเราก็เข้าพบคุณหมอในวันที่28กันยายนค่ะซึ่งก็ปกติเลยนะคะคุณหมอก็จะวินิจฉัยว่าหน้าเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็เลือกที่จะกดสิวเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเราแบบสิวอุดตันขึ้นเยอะมากเพราะว่าเราแต่งหน้าแบบติดกันหลายวัน แล้วก็เลเซอร์รอยนะคะ คุณหมอแนะนำให้เลเซอร์รอยแดงรอยดำเนี่ยทั้งหมด 40 จุดบนใบหน้านะคะ ก็ค่าใช้จ่ายครั้งที่ 5 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีการเลเซอร์รอยแล้วก็มีการเปลี่ยนยาด้วยนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยให้ยาตัวใหม่มาทั้งหมด 3 ตัว มียาตัวใหม่ที่ ช่วยในเรื่องของการลดคุมความมันบนผิวหน้าของเราด้วย แล้วก็สกินแคร์ตัวใหม่มาอีก 1 ตัวนะคะ ก็คือเป็นน่าจะเป็นช่วยในเรื่องของฆ่าเชื้อสิวทาก่อนล้างหน้าตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ได้มานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลครั้งที่ 5 ที่รักษาไปนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ 4,360 ค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่รักษานะคะถุงแป้งก็จะมีการเก็บสลิปหรือว่าถ่ายสลิปไว้ตลอดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาสิวที่พรเกษมเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูง นี่เป็นครั้งแรกที่เลือกที่จะรักษาสิวกับคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ว่าผิวหน้าเนี่ยในเริ่มที่จะ ดีขึ้นมากๆแล้ว สิวแทบจะไม่มีแล้วค่ะ ดีใจมากๆ ตบมือ สิวแทบจะหายแล้วนะคะแต่ที่เห็นแดงๆนี่ก็คือน่าจะเป็นรอยแดงหรือว่ารอยเส้นเลือดฝอยบนหน้านะคะ ก็จะเป็นการรักษา ในระยะต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งดีใจมากๆเลยนะแบบต้องขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็ ขอบคุณตัวเองด้วยที่ทำงานหาเงินเพื่อที่จะไปรักษาสิวต่อนะคะสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็พิจารณาหรือว่า เอาที่ทุกคนสะดวกนะคะว่ารักษาสิวแบบไหน แต่ว่าในการรักษาสิวด้วยตัวเองเนี่ยก็มีนะก็คืองดกินของทอดของมันของหวานน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พยายาม พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการช่วยตัวเองได้แบบระดับหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สรุปเลยแล้วกันกับการที่ไปรักษาสิวที่พรเกษมมาทั้งหมด 5 ครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ก็คือ 15,888 บาทค่ะ ยังไหวนะคะ ยังไปต่อได้อีกนะคะ ยังไม่ถึง 30,000 ยังสามารถไปต่อได้อีกนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้นะคะ จริงๆพรเกษมเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าถ้าเห็นแล้วก็ มีความกรุณาก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นลูกค้าพรเกษมนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนใครมีข้อสงสัยหรือว่าคอมเมนต์ถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับถุงแป้ง .อะไร39 ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปหน้าถุงแป้งจะมีสาระดีๆ หรือว่าข้อคิดดีๆ หรือว่าการรีวิว beauty ต่างๆ หรือว่าการรีวิวรถ คันต่างๆ มาให้ดูอีกนะคะ พาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับถุงแป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ถุงแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ